สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาเจอกันที่ทฤษฎีบทวงกลม การพิสูจน์คอร์ดที่ยาวเท่ากันนะคะ โดยทฤษฎีบทบอกว่าในวงกลมวงเดียวกัน ถ้าคอร์ดสองเส้นยาวเท่ากันแล้ว คอร์ดทั้งสองนั้นจะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเป็นระยะเท่ากัน จากรูปนะคะ เรากำหนดให้ส่วนของเส้นตรง AB และส่วนของเส้นตรง CD นะคะ เป็นคอร์ดก็คือเส้นนี้กับเส้นนี้เป็นคอร์ด เริ่มการพิสูจน์กันเลยค่ะ การพิสูจน์ ให้ส่วนของเส้นตรง AB และส่วนของเส้นตรง CD เป็นคอร์ด เมื่อลากรัศมีของวงกลมนะคะ ก็คือ OB แล้วก็ OC แล้วก็ลาก OM ไม่ขออภัยค่ะ OM ON ไปตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง AB กับ CD ตามลำดับ เราก็จะได้ว่ารูปสามเหลี่ยม OBM อะค่ะ แล้วก็รูปสามเหลี่ยม OCN เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่เท่ากันทุกประการแบบฉากด้านด้านนั่นเอง ก็คือด้านนี้กับด้านนี้เท่ากัน แล้วก็ด้านนี้กับด้านนี้เท่ากัน เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนะ ว่าลากรัศมี OB และ OC และลากส่วนของเส้นตรง OM และ ON ไปตั้งฉากกับส่วนคอร์ดของเราก็คือส่วนของเส้นตรง AB แล้วก็ CD ตามลำดับ ก็คือ OM อะไปที่ส่วนของเส้นตรง AB แล้วก็ ON ไปที่ส่วนของเส้นตรง CD แล้วก็จะได้ รูปสามเหลี่ยม OBM และรูปสามเหลี่ยม OCN มีความเท่ากันทุกประการแบบฉากด้านด้าน ว่าเราลากให้เส้นนี้ไปตั้งฉากกับอันนี้ อันนี้ตั้งฉากกับอันนี้ไง มันก็เลยต้องเป็นฉากด้านด้าน เพราะว่าด้านนี้เท่ากัน แสดงว่าด้านนี้ก็ต้องเท่ากันด้วย เนื่องจาก OM และ ON เป็นด้านคู่สมในกัน ดังนั้น OM จะเท่ากับ ON ซึ่งจากการพิจารณานะคะ เราก็สามารถสรุปได้ว่าถ้าคอร์ดสองเส้นยาวเท่ากันแล้ว คอร์ดทั้งสอง จะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเป็นระยะเท่ากันนั่นเอง ซึ่งตรงตามทฤษฎีบทค่ะ ค่ะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ